เฮ้ย นี่มันแนว roleplay ชัดๆเลยนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห นี่เป็นไงทุกคนเมื่ออ่าอยู่ๆแอดมินนั้นแล้วก็ GM นะผมลงเซิร์ฟนะ <laughs> มีเพลงในแบบด้วยอย่างเกรียนเลย เปิดแบบอย่างชิลนี่มันแบบ roleplay ชัดอ่ะเดี๋ยวพี่ปิดเพลงแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่เป็นไง โอ้โห มันอาวุธโอนแอดมินไล่ฆ่าเด็กอย่างเอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวยิงจิ้วหูเอาดิบุฟเรียบร้อยตายหมด <laughs> อย่างโกง โอเค ก็โอนจะมีสองโหมดนะ พอเรากดกด Q มันจะมีคล้ายๆโหมดไอ้นี้นะ โหมดอะไรที่มันขึ้นมันเกล็ดขึ้นมาเนี่ยอ่ะแล้วก็พอกด E มันจะยิง skill อะไรออกไปก็ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โกงนี่วะหมด map วะ <laughs> น้องคอมบอกหมด map เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ยเป็นไงมันหมดหมดแบบอยู่แล้ว เพราะว่า GM มานะ <laughs> อย่างเอาเลย เลยเด็กหลายคนบอก เฮ้ยพี่อย่าฆ่าผมนะอะไรเงี้ย <laughs> อย่าฆ่าผม นี่แล้วก็อ่าตอนนี้น้องคอมนะ ก็คือแอดมินของเรานะ <laughs> อย่างเอาเลยเล่นเกมไปด้วย แล้วก็ทำ skill บอสอาริมะไปด้วยนะคือโคตรเอาเลยแฮะนี่แล้วก็หลายคนถามว่าเออพี่โอนแบบเออมันจะมาตอนไหนนี่โอนคือจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอาวุธที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มันดูแบบมันดูน่าเล่นเออหลายคนก็น่าจะชอบแหละว่าเออเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ใหญ่แล้วก็โมเดลอะไรมันสวยนะก็ แต่ว่า skill ของมันก็แบบไงถ้าเป็นเป็นโหมดสองมันโกงมากเลยเพราะว่ามันแบบในคล้ายๆการยิงเกล็ดอะไรออกไปอ่ะคือแบบยิงเกล็ดออกไปอย่างเดียว <laughs> เหมือนมันเป็นปืนแบบในอาวุธที่มันอย่างเช่นไอเศษหนึ่งก็คือเป็นเป็นเศษที่มันเป็นแบบอ่าไม่ได้กด Q ใช่ไหมมันจะเป็นแบบแนวระยะใกล้หมดเลยนะครับส่วนถ้าเป็นแบบอ่าโหมดที่สองจะเป็นแบบแนวแบบไงคือเป็นคล้ายๆปืนแบบเป็นเกล็ดอะไรออกมาเลยอ้าวไม่นะน้อง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องคอมทำอะไรเนี่ยแป๊บนึงคือคือผลักแบบผลักคนลงแบบก็ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาเอาเรื่องมาอย่างเงี้ยโอเค ก็ถือว่าตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะน่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าจะดีที่สุดในเกมนะ <laughs> เอาไว้ทำกิจกรรมสำหรับ เอฟ ซี นะ อนาคตก็พี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะอยากจะเพิ่มบอสตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันดูโล่งๆนี่เกินมันจะได้แบบบวกกันสนุกอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคุกอ่ะเออคุกก็คือทำเป็นตรงทางด่วนต่อแล้วเป็นทางคุกก็เดี๋ยว หลายคนก็จะน่าจะชอบกันแหละก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะงั้นเดี๋ยวเราไปอ่าดูอย่างอื่นเลยแล้วกันก็อันนี้มาแค่แบบเกรนลงเซิร์ฟเฉยๆนะ <laughs> เรามาแกล้งคนในเซิร์ฟเฉยๆนี่มันลอง skill ฆ่าคนแล้วกันจิ้วยิงลุยๆเลยบึฟบึฟจิ้วเรียบร้อยโอ้โห ตายหมดบึฟเรียบร้อย <laughs> จิ้วโอ้โหตายหมด map เลย โอ้โอ้เป็นไงทุกคนถือว่าอาวุธโอนนะผมสองคนนะระหว่างโอนอ่า developer แล้วผมกับอ่า staff อ่าคนทำสคริปต์แล้วก็คนทำโมเดลนะหรือว่าน้องคอมนะ <laughs> หรือว่าผู้สร้างแอดมินคนที่สองของเรานี่เองนะ ก็ถือว่าโคตรโกงเลยนะผมถ้าหากว่าจะอยู่มันอยู่ด้วยกันนะ หากคุณกำลังมองหาเว็บไซต์การเติม Robux แล้วก็ต้องนี่เลย item noob Robux ก็เติมได้ อาร์ วี ก็เติมได้ Free Fire ก็เติมได้ หากสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปเลย ฮ่าฮัมอ่าโอเคครับวันนี้เราอยู่กันในอ่าการจำลอง เอ็น พี ซี นะครับที่ไหนล่ะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเป็นอาวุธโอนให้ดูแล้วกันให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วก็ให้ดูเป็น skill อะไรเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวดูแล้วกันก็คือโอนเนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธใหญ่ประมาณอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นอาวุธใหญ่ประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งหลายคนน่าจะชอบเพราะว่ามันอาวุธมันอันใหญ่มากนะทุกคนดูเสาไฟนะแล้วดูความยาวของมันตั้งแต่อ่าตั้งแต่ไอ้ปลายแล้วผมปลายปลายท้ายจนถึงปลายหน้าเนี่ยอ่ะดูเสาไฟนะก็ประมาณครึ่งเสาไฟ <laughs> ตีตีว่าประมาณครึ่งเสาไฟนะเฮ้ยอะไรเนี่ยแป๊บเดียวแล้วมันต้องมาห้าวอะไรแถวนี้น่าจะเย็นดิโอเคก็เดี๋ยวจะทดสอบไปดูแล้วกันเพราะว่าโอนนี่คือหลายคนเห็นเคยเคยเห็นหลายรอบแล้วเออบางครั้งอาจจะเคยเห็นพี่ลงเซิร์ฟอะไรกับ Admin หรือว่าน้องคอมนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะรีวิว skill ให้ดูอย่างชัดเจนแล้วกันก็คือ skill เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็น skill ที่โกงเอาเรื่องนะครับก็หลังจากถ้าเป็นโหมดที่หนึ่งหรือว่าเป็น stage ที่หนึ่งนะก็คือมันจะมีสอง stage คือหลังจากกด Q เนี่ยมันจะเป็น stage ที่สองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอ่ากด Q อีกหนึ่งครั้งก็คือเป็น stage ที่หนึ่งเหมือนคล้ายๆแบบโหมดที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะถือว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่โอเคแล้วก็การตีธรรมดาของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมอ่านี่คือการตีธรรมดาของโหมด stage ที่หนึ่งนะเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ๆดิ <laughs> เดี๋ยวตายไม่ได้เดี๋ยวตายโอเคนี่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับอันนี้คือเวลาการฟาดกันอะไรนะก็แบบเนี้ยคือ hitbox เดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูระยะการฟาดแล้วกันว่ามันไกลแค่ไหนนะครับ นี่ก็ฟาดเห็นไหมก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าถ้าถามว่าในระยะใกล้ๆก็คือมันมันมันก็โอเคนะมันถือว่าเป็นอาวุธที่โอเคเลยนี่เห็นปะก็คือฟาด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 อ่ะแล้วก็ต่อไปครับผมเป็น skill E นะเออเอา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 น้องน้องออกไปก่อน <laughs> เออเดี๋ยวช่วยอ่ะ skill E แล้วผมก็เวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะพุ่งแบบเหมือนคล้ายๆแบบอ่ามันล็อกเป้าหมายอะไรเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆมันติดเป้าหมายนิดนึงนะแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีศัตรูใช่ปะมันจะทะลุไปหน้าแต่ถ้ามันมีศัตรูด้านหน้าเนี่ยมันก็จะแบบหยุดตรงตรงหน้าผมอ่ะหรือถ้าศัตรูไม่ตายเนี่ยมันก็จะเป็นการผลักไปแทนนะเห็นไหมปุ๊บเนี่ยมันก็จะตายเลยของของพี่มันตายเพราะว่าค่า damage มัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตีว่า สามพัน แล้วกัน <laughs> ซึ่งมันเยอะมากๆอ่ะต่อไปนะเป็น skill R ผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยออกไปก่อน <laughs> ออกไปก่อนออกไปก่อนน้องออกไปก่อนเร็วอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอารุกิเอาตีตายหรอกโอเคใน skill E อ่าเอามันจะได้รีวิวกันไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เฮ้ยออกไปก่อนเร็วเดี๋ยวตายไม่ได้ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปหามอนใหม่แล้วกันแล้วสึกตรงนี้ไม่ค่อยได้แล้วในตรงนู้นดีกว่าเพราะตรงนู้นไม่มีใครโอเค skill R เวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าเหมือน skill E เหมือนกันเอ้ยเออใช่ใช่มันเหมือน skill E เหมือนกันนะเออพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าคล้ายๆเหมือนการผลักอะไรแทนอะไรแบบนี้นะครับก็มันระยะการพุ่งของมันก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลเรื่องเนี่ยไอ้นี่คือ skill E นะ skill คือมันก็ไกลเรื่องแล้วก็ skill R ก็ไกลเหมือนกันนะตีว่าประมาณประมาณเกือบหนึ่งตึกแล้วเนี่ยกดพุ่งปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันจะพุ่งมาถึงนี้เลยปะเอ้าเฮ้ยไม่นะพี่บัคเข้าข้างในน้องไปช่วยด้วยโอเคเอา เอ้ยออกไม่ได้ชิบหายแล้วทุกคน เราบั๊กเข้ามาข้างในจริงๆมันออกได้นะแต่ว่ามันมันมันต้องใช้วิธีการอะไรเนี่ยการแบบไปชนนะเพราะว่าทุกตึกแหละตั้งแต่ตึกไอ้ที่มันเป็นตึกออฟฟิศโล่งๆแล้วก็ไอ้ตึกที่มันเป็นตึกพวกสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยข้างในมันสามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำให้มันมันมีอะไรข้างในนะมันจะเป็นพื้นที่โล่งเป็นมันเป็นแบบพื้นที่ลับรายการให้คนได้รู้เฮ้ยน้องเดินออกไปก่อนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพุ่งเข้าไปนะเราจะพุ่งหาเขานะครับโอเคกดสกิล E พุ่งปุ๊บอ้าว เรา reset character ดีกว่ารู้สึกสงสารใช่ไหมเราไปฆ่าคนสามคนแล้วเมื่อกี้นี่แล้วก็ข้างในมันก็สามารถพุ่งไปได้นะถ้าบอกจริงคือมันก็พุ่งไปได้โดยการที่แบบอ่าระยะถ้าถามว่ามันไกลไหมเนี่ยมันก็ไกลเอาเรื่องนะเห็นไหมมันสามารถพุ่ง dash ทะลุข้ามตึกได้เหมือนกันเพราะว่าสมมติว่าสมมติว่ามอนอยู่ดีใช่แล้วแบบอยู่ๆคนมันอยู่หลังนั้นใช่ไหมเรากด skill พุ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะ dash มาเอ้าวัดเอ้ยน้องน้องอะไรวะเดี๋ยวออกก่อนเร็วเดี๋ยวตายไม่ได้ไม่ได้นี่กดปุ๊บอ้าวเรียบร้อย คือมันจะมันมันจะล็อกมันจะล็อกเข้ามาหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็เวลากด skill R ปุ๊บเนี่ยมันก็จะพุ่งไปเห็นปะนี่ให้ให้ดูง่ายๆเลยก็มันจะเป็นแบบการพุ่งล็อกเป้าหมายเลยไหมเนี่ยเห็นปะคือมันจะไม่สนว่ามีอะไรข้างหน้ามันจะพุ่งไปยังศัตรูแล้วผมหรือว่าศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะมันเหมือนคล้ายๆล็อกเป้าเลยอย่างเงี้ยถ้าถามว่าโกงไหมโกงนะครับเพราะว่าอ่ามันมันล็อกเป้าถ้าหากว่าอยู่ๆเรา skill E แล้วก็ skill R นะสองอันเห็นปะเนี่ยทุกคนดูระยะการ dash เนี่ยเห็นปะสมมติว่าพี่อยู่นี้ใช่แล้วพี่กด skill E ปุ๊บ skill R มาเนี่ยโอ้โหพุ่งมาถึงนี้เลย <laughs> ซึ่งมันไกลมากๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันคือพี่อยู่ตรงไอ้ขาวๆนี้นะครับอ่ะกด skill E ปุ๊บแล้วก็ skill R ปุ๊บเห็นปะนี่ถึงนี่เลยแบบมันไกลมากๆนะคือมันมันเป็นอะไรที่มันมันมันโหดมากแล้วก็ถ้าถามว่าอ่ะเรื่องการเดินทางเงี้ยเนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวจะสุดขอบ map แล้วปะแล้วก็มีหลายคนบอกเอ้ยพี่ map พี่พี่ทำให้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่ารู้สึกว่า map มันเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอกเลยว่าอนาคตคือมีการขยายแน่นอนเพราะว่าพี่ทำทางด่วนอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแบบคิดเผื่ออนาคตไว้แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกคือทางด่วนมันจะต่อไปยังคุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต่อไปยังเขตอะไรต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็มีทำเพิ่มแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ที่ยังไม่ทำเนี่ยก็คืออยากจะให้ map มันเล็กก่อนแล้วก็ยังไงคือให้เรารู้ว่าเออความ lag เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ปะแล้วก็ถ้าเราอยู่เราเพิ่มอะไรมาเพิ่มเนี่ยเราไม่รู้ว่ามัน lag หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้คือพี่เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรคือมันต้องคิดเผื่อความ lag เวลาคนเล่นในมือถือด้วยนี่ทุกคนน่าจะบอกเข้าใจกันนะครับ โอเคอ่ะต่อไปเป็นอ่าอ่าเป็น skill F แล้วผม skill F ก็คือเราเราเรารู้สึกวันนี้เรารีวิวนานอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่รู้แฮะ skill F ผมง่ายๆนะก็มันไม่ได้มีมากมายผมก็คือทุกคนอาจอาจจะดูไม่ค่อยออกอ้าวแล้วใครมันตาย high rank เนี่ยก็คือเวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือว่าคนอะไรก็ได้ที่เป็นคนพวก เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยพอกด F ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเส้นอะไรขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนเส้นที่มันมันขึ้นมาใต้ใต้โลกอะปะชุบเห็นปะเห็นปะคือเหมือนคล้ายๆมันล็อกเป้าหมายอะมันเป็นอะไรที่มันโกงมากนี่นี่ขนาดแค่โหมดหนึ่งนะครับนี่กดปุ๊บเห็นปะเห็นปะคือสองตัวเลยปะขึ้นมาฟึบเห็นปะคือมันโกงมากเลยครับผมถ้าสมมติว่าอยู่ๆเรา พี พี แล้วแบบเวลาใครเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะผมเนี่ยสมมติว่าเราวิ่งผ่านเลยเฉยๆนะแล้วก็กด F ปุ๊บแล้วเราก็วิ่งผ่านเลยนะคือศัตรูตายแล้วที่รู้คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เนี่ยเราวิ่งผ่านปุ๊บกด F ปุ๊บเนี่ยเห็นปะกด F ปุ๊บเห็นปะเห็นปะคือศัตรูตายเลยผมคือเราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะแค่วิ่งผ่านแล้วก็กด skill F ชุบเห็นปะตายเลย <laughs> ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรละแล้วก็โหมดที่สองแล้วผมเวลาเรากด Q มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเปิดโหมดที่สองแล้วก็จะเห็นเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะครับนี่แล้วก็การตีดางของมันก็จะเป็นการคล้ายๆแบบซัดเกล็ดออกไปหรือว่ายิงเกล็ดอะไรออกไปนะครับเดี๋ยวปุ๊บเห็นปะเนี่ยเห็นปะยิงออกไปแล้วผมในระยะที่ถ้าถามว่าไกลไหมต้องบอกว่าไกลเอาเรื่องเพราะว่าตอนแรกระยะมันอยู่ระยะแบบมุมเดียวแล้วก็มันจะเฉียงไปประมาณสี่สิบห้าองศานะครับก็คือมันจะแตกกระจายจากจุดเดิมไปสิบประมาณสี่สิบห้าองศาชุบเห็นไหมเนี่ยคือมันระยะมันไกลเอาเรื่องอะไรมานะคือมันสามารถทะลุอะไรได้หมดเลยคือมันมันโกงมากแต่ว่าไม่ได้ตีได้รัวๆแล้วแต่มันมันประมาณ cooldown ประมาณ สองถึงสาม วิเห็นไหมเฮ้ยเอาไปก่อนเร็วเอาไปก่อนโอเคโอเคมีอะไรเหรอน้องนี่มีน้องบอก เอฟ ซี โอเคจ้าโอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวต่อละกันอ่ะต่อไปเป็นสกิล E นะผมสกิล E เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆการยิงเกล็ดอะไรออกไปแบบแบบคล้ายๆเหมือนเป็นปืนเลย <laughs> เนี่ยคือมันยิงออกไปยีรัวๆเลยแล้วก็ตอนที่มันยิงนะมันสามารถบังคับได้โดยการกด shift lock อ่ะแล้วก็มีหลายคนถามว่าเออพี่ใน shift lock เนี่ยในมือถือจะเพิ่มมาตอนไหนก็ตอนอัปเดตใหม่เดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับพอกด E ปุ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะหันระยะทางได้เลยเห็นไหมเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกระยะทางได้เลยพอกด E เห็นไหมปุ๊บเห็นไหมคือมันจะทั่วทิศเลยผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะกด skill E ปุ๊บคือมันถ้าถามมันโกงไหมต้องบอกว่ามันโกงตั้งแต่ skill E เลยนะ แล้วก็ตีดาวอีกนะคือระยะมัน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 กว้างมากนะเป็นอาวุธที่มันมันโกงมากๆเลยโอเคต่อไปเป็นสกิล R และการสกิล R เวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะคล้ายๆกันยิงเกล็ดอะไรออกไปเหมือนคล้ายๆกับตีธรรมดานะครับแต่ว่าเกล็ดมันจะเยอะกว่าแล้วก็มันจะหนากว่านะครับคือมันมันมันดูเยอะกว่าเห็นปะพอกด R ปุ๊บเนี่ยมันยิงออกไปนะครับเห็นปะคือเหมือนคล้ายๆกับตีธรรมดาเลยแต่ว่ามัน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 ดีกว่าอ่าการตีธรรมดาเพราะมันเป็นสกิลนะ <laughs> หลายคนก็น่าจะพอรู้กันแหละ อ่านี่คือเป็นสกิล R ผมสกิล R ก็คือมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับซัดเกล็ดอะไรออกไปแล้วผมก็คือยิงเกล็ดอะไรออกไปนิดนึงนะครับแบบฟึบเรียบร้อยผมว่าฟึบอย่างนี้ผมก็เป็นอะไรที่ถ้าถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่ามันดีเอาเรื่องนะโอเคผมอ่าสกิลต่อไปเป็นสกิลแล้วผมอ่าอะไรในน้องเขาบอกพี่ไม่ตอบเลยว่ะโอเคเราบอกเขาก่อนว่าเราอัดคลิปแล้วก็ระวังน้องเขาตายว่ะ โอเคนี่ก็คือถ้าถามว่าระยะอันนี้มันมันมันดีไหมต้องบอกว่ามันมันดีนะเพราะว่ามันเป็นอาวุธระยะไกลเนี่ยปาปุ๊บเห็นปะก็แล้วก็สกิล E แล้วก็สกิล R มาอันนี้คือระยะมันไกลเอาเรื่องคือโหมดสองมันเป็นคล้ายๆเหมือนโหมดโหมดปืนนะครับโอเคอ่ะต่อไปเป็นอ่าสกิล S แล้วสกิล S คือเหมือนกับโหมดแรกครับผมที่มันเป็นคล้ายๆการอ่าขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันจะพิเศษไปนิดนึงเพราะว่าสมมติว่าเราอ่ายิงระยะไกลอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเราสกิลระยะไกลอยู่อย่างเงี้ยบูบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จู่ๆเนี่ยเหมือนศัตรูเข้ามาใกล้นะครับเรากดสกิลปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับขึ้นอะไรมาเหมือนเดิมผมก็คือเหมือนเป็นสกิลเดียวกับอันนี้เลยผมแต่ว่าแค่โหมดสองมันปรับเปลี่ยนแค่สกิลอ่าสกิล E กับสกิล R เฉยๆนะครับก็ ถือว่ามันเป็นโหมดที่ถ้าถามว่ามันมันมัน perfect ไหมสำหรับ owl พี่มองว่ามันมันโอเคมาก เพราะว่ามันน่าจะแบบเป็นอาวุธที่มันเข้า meta ที่สุดใน พี วี พี แล้วนะ แล้วถ้าใครมองว่าเออเนี่ยคืออาวุธนี้มันโกงไงมันโกงลงที่ damage มันจะต่อเนื่องผมก็คือ skill E skill R มันสามารถหนีได้นะถ้าเป็นโหมดหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะล็อกศัตรูด้วยเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะสมมติว่าพี่จะพุ่งไปอาหามอนตัวนู้นใช่ไหมพี่กดตัว E ปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันพุ่งมาหาเลยมันทะลุเลยนะครับก็คือถ้าถามว่ามันโกงตรงแถวๆ พี วี พี ที่มันเป็นตึกอะไรนี้ไม่ต้องบอกว่าโกงมากเลย เพราะว่ามันสามารถ dash ไปได้เลยไหมพอกด R ปุ๊บเห็นปะคือเหมือนมัน dash ทะลุมาเลยผมอ่ะแล้วก็กด E ปุ๊บเนี่ยเห็นปะคือ dash ทะลุมาเลยนะครับมันมันโกงมากถ้ามันมีคนเป็นอะไรที่มันดีมากแบบ สามารถฆ่าสังหารศัตรูได้ภายในพริบตาแบบฟึบเห็นปะแล้วก็ฟึบเห็นปะ คือสังหารศัตรูได้ภายในพริบตานะครับ แล้วก็ skill F คือเอาไว้ใช้ combo กับอ่านี้นะ ก็คือ combo ของมันคือ skill R skill E ครับผม แล้วก็ถ้าศัตรูยังไม่ตายก็เป็น skill F เพิ่มไปแล้วผมก็ขึ้นเลยนะ แล้วถ้าไม่ตายอีกอ่ะก็โหมดสองอีกโหมดสองอีก แล้วก็ skill E บูม skill R ผม แล้วก็ skill F ต่ออย่างเงี้ย หรือว่าใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้คือโดยการที่ตอนแรกกับ skill E ผม แล้วก็ skill R skill R นับ แล้วก็ skill F ผม ถ้าศัตรูยังไม่ตายเนี่ยปรับเปลี่ยนโหมดสองแล้วก็ skill F ต่อผม แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดแรกอ่ะแล้วก็ skill E skill R แล้วก็ skill F ต่อแล้วคือมันทำ damage ได้อะไรได้ต่อเนื่องมากๆ คือ ถ้าถามว่า combo ชุดเดียวตายไหมต้องบอกว่าตายได้เลยถ้าหากว่าเล่นเป็นครับ โอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะหลายคนก็น่าจะพอใจนะว่าเออเนี่ย owl ว่าเออแบบมันเป็นอาวุธที่แบบหลายคนน่าจะรอคอยอะไรเงี้ย แล้วก็มันน่าจะอ่าดีและสำหรับอ่าใครหลายคนที่ชอบ owl หรือว่าอยากจะเล่นอาวุธของ owl นะครับเฮ้ยทำไม เอฟ ซี เยอะมากเนี่ย <laughs> แล้วก็มีใครหลายคนว่าเออพี่ทำไมพี่ไม่รีวิวในเซิร์ฟ วี พี ล่ะเออแบบเดี๋ยวเด็ก เอฟ ซี เอฟ ซี ตามอย่างเงี้ยคือจริงๆก็อยากจะรีวิวแต่ว่าไหนๆไหนๆละมันเป็นเกมที่เราสร้างเนาะเราก็คิดว่าอย่างน้อยคือมาเยี่ยมคนในเซิร์ฟบ้างมาลงเซิร์ฟบ้างเราจะได้รู้สถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> แล้วถือว่าอย่างน้อยคือมันก็พบปะ เอฟ ซี ด้วยส่วนหนึ่งคือหลายคนอาจจะมีโอกาสอะไรได้พบพี่ก็ถือว่าเนี่ยเป็นประสบการณ์อะไรที่ดีนะครับโอเคทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาก่อนนะผมโอเคผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปเลยจุ๊บไปแล้วโอเคเราจะลองสเก็ตดูกันชึบเรียบร้อยตายหมดเลย <laughs> โอเคผมไปแล้ว ฟังเพลงไปด้วยมองอาทิตย์ตกไปด้วย <laughs> อย่างเอาเลยเนี่ย อู้บรรยากาศ ดูพระอาทิตย์ไปแล้วก็ฟังเพลงไป <laughs> นี่มันกลายเป็นแบบ roleplay ชัดๆเลยนี่ อู้โคตรแสบตาเลย โอ้โหเฮ้ย <laughs> ใครมันเปิดเพลงอะไรวะเฮ้ย ชิวเกินชิวเกิน